นี้เราก็พามาดูยำสามกรอบร้านคุณเพื่อนนะคะ ชุดละห้าสิบบาท ปริมาณเยอะมาก ขายอยู่ตลาดนัด อุดมทรัพย์แยกวัดบ่อเงินนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากนะคะทำเป็นชุดไว้ชุดละห้าสิบบาท นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ มีหมูแผ่นกรอบนะคะ ปลากรอบนะคะกระเพาะปลาทอด ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ให้รสชาติที่อร่อยมาก ราคาไม่แพงนะคะ นี่นะคะทำไว้สวยงามมาก คนเยอะมากนะคะ แล้วก็มีหมูแผ่นนะคะ ยี่ห้อแพรรี่สามถุงร้อยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะ นี่นะคะ